เอาล่ะที่ฉันเรียกพวกเธอมาในวันนี้ก็คือ มากินขนมเค้ก จะบ้าหรือไงพิงกี้ เนี่ยทไวไลท์จริงจังนะ จริงจังเรื่องการกินขนมเค้กเหรอ โอ้สนุกสนุกสนุกนั่นคนละเรื่องกันเลยนะจ๊ะ อ้าวเรนโบว์แดชทำไมเธอทำอย่างนั้นล่ะ ฉันปวดขาน่ะ ฉันขอทำอย่างนี้ละกัน เอาล่ะใครฉันจะแจ้งในวันนี้ก็คือ เอ๊ะ ใครกันน่ะ น่าจะพวกเด็กที่มาแกล้งหรอมั้ง อย่าไปสนใจเลยทไวไลท์แต่ฉันคิดว่าเราควรที่จะเปิดหน่อยนะจ๊ะเผื่ออาจจะองค์หญิงเซเลสเทีย จะเป็นองค์หญิงเซเลสเทียได้ไงฟลัตเตอร์ชายแต่ฉันจะออกไปดูเอง <gasps> องค์หญิงเซเลสเทีย พวกองครักษ์ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าจ้ะทไวไลท์ว่าแต่พระองค์มีอะไรหรือเปล่าเพคะ ที่ฉันมาหาเธอเหรอจ๊ะ ก็เพราะว่า วันมะรืนนี้ฉันจะมานะจ๊ะ มาเยี่ยมเหรอครับ มาเยี่ยมโพนี่วิวเหรอคะ ใช่แล้วจ้ะ แล้ววันนี้ก่อนพรุ่งนี้ก็จะเป็นการประชุมของราชวงศ์กันนะจ๊ะ แม่หนูก็จะไปด้วย และวันมะรืนนี้แม่หนูก็จะมาด้วยนะจ๊ะ ดีใจหรือเปล่า ดีใจสิเพคะ งั้นเดี๋ยวหม่อมฉันจะจัดงานแล้วก็เตรียมงานต้อนรับพระองค์อย่างสมพระเกียรติเลยนะเพคะ จ้ะ เพคะ ฉันไปก่อนนะจ๊ะ ฉันต้องไปรีบประชุมเชื้อพระวงศ์จ้ะป่านนี้ก็คงรอนานละ เพคะฝ่าบาท จ้ะ ขอให้สนุกนะจ๊ะ มาแล้ว สรุปใครมาเหรอทไวไลท์ เจ้าหญิงเซเลสเทีย ฮะ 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 ว่าไงนะ ฮะ เจ้าหญิงเซเลสเทีย ใช่แล้วจ้ะ เจ้าหญิงเซเลสเทียบอกว่ามารืนนี้ พระองค์จะมาเยี่ยมที่โพนี่วิลแล้วก็มาค้างคืนที่โพนี่วิลสัก1 วัน 1 คืนนะจ๊ะ แล้วเราจะต้องต้อนรับพระองค์อย่างสมพระเกียรติโดยการที่จัดและตกแต่งโพนี่วิลไปด้วยของตกแต่งประดับที่สวยงาม พระองค์มองไปทางไหนก็ต้องสวยงามไปตรงนั้นทั้งหมด เข้าใจไหมจ๊ะ เข้าใจ เข้าใจจ้ะ เข้าใจ โอ้ งานนี้สบายโจ๋ เอาละจ้ะงั้นก็ไปกันเลย เอ๊ะ ฉันรู้สึกว่าฉันมีหนังสือเกี่ยวกับการตกแต่งประดับสำหรับเชื้อพระวงศ์นี่ เอ๊ะ ใช่ได้จ้าฉันเคยเห็น โอ้ ต้องรีบไปดูอัญมณีเหมาะกับเชื้อพระวงศ์ซะแล้ว ฉันต้องไปตกแต่งคาสเตลแล้วฟัตเตอร์ชายไปแล้ว ฉันต้องรีบไปดูสูตรทำขนมสำหรับเชื้อพระวงศ์ ไปดูหนังสือด้วยดีกว่า เดี๋ยวนะจ๊ะเพื่อนๆเฮ้ตรงนั้นมีไหมหนังสือนั้นน่ะอัญมณีตรงแถวนั้นไม่มีเลย สูตรอาหารตรงนั้นก็ไม่มี เดี๋ยวนะจ๊ะอย่าเพิ่งวุ่นวายกัน เรตตี้ขอโทษทีนะไม่เป็นไรพวกเราคงจะยุ่งมากอ๋อ ขอโทษ ตรงนั้นมีไหม เฮ้ ตรงนั้นมีหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเจอหนังสือในการตกแต่งคาสเตลหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวนะจ๊ะอย่าวุ่นวายกันสิจ๊ะเดี๋ยวสิ งั้นฉันขอกลับบ้านก่อนนะ ตามสบาย ฉันกลับเลยนะ อ้าวเธอจะกลับแล้วเหรอ จ้าเมื่อกี้เธอบอกว่าตามสบาย ป้าฉันบอกว่าให้พวกเธอทุกคนน่ะค้นหาหนังสือได้ตามสบายต่างหากล่ะ เหรอจ๊ะแล้วฉันจะค้นหาอะไรล่ะเพราะว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหาอะไร เธอก็ช่วยฉันสิ เหรอจ๊ะช่วยในการอะไรอ่ะ ช่วยฉันหาหนังสือในการตกแต่งสำหรับเชื้อพระวงศ์แล้วก็ อะไรเหรอจ๊ะ แล้วก็การไล่เวทมนต์สำหรับการเปิดงานของเชื้อพระวงศ์ไงล่ะ ช่วยฉันหาหน่อยสิ ช่วยละฉันเจอหนังสือในการไล่เวทมนต์สำหรับเชื้อพระวงศ์แล้วไหนตรงไหนตรงไหนตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นจริงเหรอว้าว คือความจริงฉัน หนังสืออยู่ไหน คือฉันเคยเห็นหนังสือในการสำหรับทำอ่านเชื้อพระวงศ์นะจ๊ะ ไม่มีใครฟังฉันเลยเหรอ งั้นฉันขอกลับบ้านกันนะจ๊ะ เสียงฟัตเตอร์ชัยอาจจะเบาไปหน่อยนะคะก็อย่าว่ากันนะคะก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะก็คือค่ะยังไงมันเอามาดูต่อกันเลยแองเจิลฉันกลับมาแล้วจ้ามาหาแมมี่แล้ว จี้จี้หนึ่ง แองเจิลฉันมีเรื่องกลุ้มใจมากๆเลย เพื่อโพนี่ทั้งหลายหรือเพื่อนๆของฉันต่างพากันไม่ฟังฉันหมดเลยว่าฉันเป็นคนอ่อนแอเพื่อนๆของฉันเลยไม่อยากจะรับฉันเป็นเพื่อน จี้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  เสียงฉันนุ่มนวลเกินไปเหรอฉันจะต้องพูดว่าอะไรอ่ะต้องพูดยังไง จี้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  พูดแบบนี้เหรอ หยุดนะ จี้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  ห้ามอ่อนแอเหรอ ต้องเดินกว่านี้ใช่ไหม งั้นก็ หยุดได้แล้ว อย่างนี้ละจ๊ะ จี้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  ไม่ได้เหรอจ๊ะต้องให้ดังกว่านี้เหรอ อันเมื่อกี้มันดังสุดสำหรับฉันแล้วละจ้ะ ขอโทษทีนะแองเจิล จี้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  จ้าเดี๋ยวฉันจะทำอาหารให้กินนะ นะ วันรุ่งขึ้น เฮ้ฟัตเตอร์ชายไปไหนอ่ะ ใช่เราควรตกแต่งงานได้แล้วนะ นั่นสิ มาแล้วจ้า ขอโทษทีนะที่มาช้า พอดีว่าแองเจิลไม่ค่อยอยากจะกินอาหารที่ฉันทำเท่าไหร่จ้ะ ไม่เป็นไรจ้า งั้นเรารีบตกแต่งกันดีกว่า เอาล่ะทุกคน แยกย้าย ไปกันหมดเลยทิ้งฉันอยู่คนเดียวหรือไงเนี่ย ใช่แล้วจ้า มีอะไรฉันช่วยไหม ไม่มีจ้าขอบคุณ ไปถามเพื่อนๆคนอื่นสิ จ้า แรริตี้มีอะไรฉันช่วยไหม ไปตรงนั้นแหละ ไม่มีอะไรจ้าขอบใจ จ้าเดี๋ยวฉันไปถามคนอื่นก็ได้ ตรงนั้นแหละโบสีแดงโบสีแดงตรงนั้นแหละ เรนโบว์แดชจ้า มีอะไรฉันช่วยไหม อ๋อ ไม่มีอ่ะ ขอบคุณนะฟัตชาย ไปถามคนอื่นสิ จ้า พิงกี้พายอ๋อ มีสิ เสร็จแล้วไม่มีแล้วจ้า ขอบคุณ <laughs> ฉันงั้นฉันกลับก่อนนะจ๊ะ <laughs> เพื่อนๆทุกคนของฉันไม่มี แล้วก็ไม่เห็นความเป็นเพื่อนกับฉันเลย เพื่อนๆไม่รักฉันเหรอ เพื่อนๆไม่เห็นความหมายของฉันเลยอะ ไม่นะ จี้จี้ ฮะ แองเจิลเธอบอกให้ฉันหยุดเหรอ งั้นฉันก็จะหนีไปให้ไกล ไปยังโลกเอโคเลสเทีย Go ณ พระราชวังแคทเทอรอส อ๋อเพคะ จ้ะ องค์หญิงพะยะค่ะ เอ้ย เจ้าหญิงเซเลสเทีย มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะเรนโบว์ชาย คือ มีม้าสาวคนหนึ่งนะครับ อยากจะเจอ แล้วก็อยากจะพบกับท่าน ให้เขาเข้ามาเลยไหมครับ จ้ะ ครับ เธอออกไปก่อนนะจ๊ะ ได้ค่ะองค์หญิง ถวายบังคมเพคะฝ่าบาท อ้าวฟัตเตอร์ชายเองนะจ๊ะ อ้าวแล้วเพื่อนๆคนอื่นล่ะหายไปไหน หม่อมฉันมาคนเดียวเพคะ มาคนเดียวเหรอจ๊ะ แล้วมาหาฉันทำไมล่ะ คือหม่อมฉันอยากจะไปยังโลกอีเควสเทรียเกิร์ลนะเพคะ อ้าว ทำไมล่ะจ๊ะ คือหม่อมฉันอยากจะไปอยู่กับเพื่อนๆที่โลกอีเควสเทรียเกิร์ลนะเพคะ เผื่อว่าเขาจะดีกับหม่อมฉันให้มากกว่านี้ อ้าว แล้วเพื่อนๆเขาทำอะไรให้เธอไม่พอใจหรือเปล่าจ๊ะ ก็พอใจนะคะ แต่ว่า เขาเห็นว่าหนูไม่มีความหมาย เขาเห็นหนูไร้ความหมายอะค่ะ หนูก็เลยอยากจะขออนุญาตที่เซเลสเทียใช้ ประตูกระจกมิติข้ามไปยังมิติโลกของอีเควสเทียก็ได้ไหมคะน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 ะคะนะคะนะคะปิ๊ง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 ได้จ้ะเหรอคะขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจ้ะพอแล้วพอแล้ว แต่ว่าการที่ย้ายไปอยู่ยังโลกอีเควสเทียเกิลมันอันตรายนะ หม่อมฉันรู้ไหมคะ แต่หม่อมฉันอยากจะลองไปสักครั้งหนึ่งก็ได้จ้ะ ตามฉันมาสิ นี่ไงจ๊ะอ๋อขอบคุณค่ะ แต่ฉันอยากจะเตือนอยู่อย่างนึงนะจ๊ะ หนูอย่าทำให้มิตรภาพเสื่อมคลาย และอย่าทำให้ทุกคนที่อีเควสเทียเกิร์ลแตกตื่นกันนะจ๊ะ เข้าใจไหมฟลัตเตอร์ชาย เพคะ ดูแลรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีๆนะจ๊ะ แล้วกลับมาอย่าลืมมาเล่าเรื่องความสนุกมาให้ฟังด้วยละจ้ะ เพคะองค์หญิง จ้ะ มาให้กอดทีนึงสิจ๊ะ ฉันก็รัก และประชากรของฉันทุกคนเหมือนกับลูกของฉันเลยนะจ๊ะ เข้าใจไหมฟลัตเตอร์ชาย เพคะ หม่อมฉันก็รักพระองค์เพราะพระองค์เปรียบเสมือนกับแม่ของดิฉัน จ้ะ ฉันเป็นห่วงเธอนะ ไปเลยจ้ะ แล้วขอให้โชคดีนะจ๊ะ ไปเลยจ้ะ เพคะ ฟลัตเตอร์ชาย ฮะ อ้าว ฟลัตเตอร์ชาย เธออย่าไปนะ ฉันขอโทษ ฟลัตเตอร์ชาย ฉันขอโทษนะที่ ฉันเห็นเธอไม่มีความหมาย ไม่เป็นไรจ้ะ งั้นฉันขอไปเลยนะ ไม่ได้นะฟลัตเตอร์ชาย ฉันขอโทษ ฉันเห็นเธอไม่มีความหมาย ฉันก็ขอโทษ ต่อไปฉันจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว ก็ได้จ้ะ พระองค์วางแผนอะไรหรือเปล่าเพคะ ไม่จ้ะ แม่ของทไวไลท์เอาเรื่องไปบอกเองแหละ แล้วก็มาอย่างรวดเร็วทันใจมากเลยนะจ๊ะเนี่ย ฉันรักพวกเธอทุกคนนะ แล้วฟลัตเตอร์ชายเธออย่าไปเลย มันจะเกิดความสับสน สับสนนิรันดร เพคะ มาให้กอดกันทุกคนสิจ๊ะ ฉันรักทุกคนเหมือนลูกสาวของฉันแท้ๆเลยนะจ๊ะ ประชากรของฉันทุกคนเปรียบเสมือนกับลูกสาวของฉันแท้ๆกันทั้งหมด งั้นฉันขอไปประชุมต่อนะจ๊ะ ไม่มีเวลาแล้ว อ้อ วันพรุ่งนี้อย่าลืมต้อนรับให้ฉันกับแม่ของเธอได้ละจ้ะ บ๊ายบายจ้า ฟลัตเตอร์ชายกลับกันเถอะ ใช่ จ้า วันรุ่งขึ้น ฉันดีใจนะจ๊ะที่เธอสามารถเรียนรู้เรื่องมิตรภาพเพิ่มขึ้นได้อีก เพคะองค์หญิง จ้า งั้นฉันขอกลับก่อนนะจ๊ะ แต่ว่าพระองค์จะนอนค้างคืนไม่ใช่เหรอเพคะ อ๋อ จริงด้วยฉันลืม ฉันขอไปนอนพักก่อนนะจ๊ะ พอดีว่าฉันเหนื่อยนะจ๊ะ เพคะองค์หญิง บาย